Curioshell Crab เจ้าปูทองตัวจิ๋วของเรานั่นเอง น้องถูกอธิบายว่าน้องเป็นปูที่มีรูปลักษณ์โบราณ แล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าปูทั่วไปในสายพันธุ์เดียวกัน น้องจะวิ่งหนีสุดชีวิตทันทีที่เห็นศัตรู โดยไม่สนใจที่จะพรางตัวเลย น้องจะกองวัสดุโลหะไว้บนกระดอง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์จากอารยธรรมโบราณ เพราะงั้นเวลาเราเจอน้องอ่ะไม่ต่างกับการเจอปูตัวแม่ตัวมัม สายแฟชั่นจ๋า แต่งตัวจัดเต็มพร้อมหันมาสบตาเราด้วยสายตาที่บอกว่า จับให้ได้สิถ้าเธอแน่จริง แล้วก็ออกวิ่งด้วยความไวแสง เราจะพบน้องได้ในพื้นที่ Windward Plains พื้นที่ 14 ก้นถ้ำในน้ำตื้น พื้นที่ 16 ทางเหนือของเสาหลัก Guiding Pillar Ruin of Wyveria พื้นที่ 8 ใกล้เต็นท์ตั้งแคมป์ชั่วคราว Iceshard Cliff พื้นที่ 18 ในถ้ำที่ต้องคลานเข้าไป อยู่เลยเต็นท์ตั้งแคมป์ชั่วคราว ขนาดที่เล็กของน้องทำให้มองข้ามได้ง่าย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นหินหรือมีพืชแน่นหนา น้องมีโอกาสอยู่ใกล้พื้นดิน กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ ถ้าหาน้องก็สังเกตดีๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหินหรือพื้นที่ชื้นแฉะ โดยทั่วไปน้องจะเกิดใหม่ทุกๆ 30-40 นาทีค่ะ